สวัสดีครับ
เรียนพี่น้องประชาชนที่เคารพทุกท่าน ขออนุญาตสรุปผลการประชุมศรส ประจำวันพุธที่ 5 มีนาคม 2557 ซึ่งมีร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน ในฐานะผู้อำนวยการศรสทำหน้าที่เป็นประธานการประชุม โดยคุณธาริศเพ็งดิต อธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษ ในฐานะกรรมการศรสจะเป็นผู้แถลงผลการประชุม และพันตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญ จะเป็นผู้แปลเป็นภาษาอังกฤษค่ะ
ศูนย์รักษาความสงบหรือศรส มีผลการประชุมสมควรแจ้งพี่น้องประชาชนทราบดังนี้ครับศรสเป็นองค์กรพิเศษที่จัดตั้งขึ้นตามพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน โดยศรสไม่ใช่คู่กรณีหรือคู่ขัดแย้งกับกลุ่มใดไม่ว่าจะเป็นกลุ่มกปปสกลุ่มคัดค้านกปปสกลุ่มนปชหรือกลุ่มอื่นแต่ศรสมีหน้าที่รักษาไว้ซึ่งระบอบประชาธิปไตยและบังคับใช้กฎหมายเพื่อนำความสงบสุขกลับสู่สังคมโดยเร็ว แต่เนื่องจากศาลแพ่งได้มีคำพิพากษาสั่งห้ามศรส ดำเนินการในเรื่องที่เป็นภารกิจหลักอันสำคัญถึง 9 ข้อศรสจึงอยู่ในสภาพขาดเครื่องมือตามกฎหมายที่จะดำเนินการในมาตรการสำคัญต่างๆโดยเฉพาะการแก้ไขปัญหาเหตุร้ายและความรุนแรงที่เกิดขึ้นรายวันอย่างต่อเนื่องอยู่ในขณะนี้อย่างไรก็ตามภายใต้ข้อจำกัดดังกล่าวศรสก็ได้พยายามอย่างเต็มที่ในการทำหน้าที่เท่าที่พอจะทำได้เช่นการแจ้งเตือนประชาชนให้งดเว้นการเข้าร่วมชุมนุมกับกลุ่มกปปส และกลุ่มอื่นๆทุกกลุ่มการพยายามเจรจาให้มีการเปิดพื้นที่สี่แยกและถนนสาธารณะจากผู้ชุมนุมทุกกลุ่มการดูแลและป้องกันสถานที่ราชการที่ถูกกลุ่มกปปส เข้าปิดล้อมให้สามารถเปิดบริการประชาชนได้ตามปกติให้จงได้และการดำเนินคดีกับกลุ่มผู้กระทำความผิดในทุกๆฐานความผิดที่มีการฝ่าฝืนกฎหมายโดยเฉพาะอย่างยิ่งการกระทำผิดด้วยการขัดขวางการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาอันส่งผลเสียหายจนไม่สามารถเปิดประชุมสภาผู้แทนราษฎรได้ตามกำหนดวันที่รัฐธรรมนูญกำหนดไว้ เพื่อเป็นการป้องกันปราบปรามการกระทำผิดและมิให้เกิดขึ้นอีกในอนาคตที่จะมีการจัดตั้งการเลือกตั้งในเร็ววันนี้ วันนี้ศรส.ได้รับรายงานจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติว่าได้รับคดีที่เกี่ยวกับการกระทำความผิดตามกฎหมายเลือกตั้งดังนี้ 1. คดีขัดขวางการเลือกตั้งทั่วประเทศรวมทั้งสิ้น 190 คดี แยกเป็นคดีที่กปปส.ในกรุงเทพมหานครทำการขัดขวางการเลือกตั้ง 51 คดี คดีที่กปปส.ในต่างจังหวัดกระทำการขัดขวางการเลือกตั้ง 139 คดี 2. คดีที่เจ้าหน้าที่กกต.จงใจละทิ้งไม่จัดการเลือกตั้งรวมทั้งสิ้น 174 คดี แยกเป็นคดีที่เกิดในกรุงเทพมหานครจำนวน 63 คดี และคดีที่เกิดในต่างจังหวัดจำนวน 111 คดี รวมคดีที่เกี่ยวกับการกระทำผิดต่อกฎหมายเลือกตั้งทั้งสิ้น 364 คดี โดยศาลได้ออกหมายจับให้แล้วรวมทั้งสิ้น 163 คน ได้ตัวมาสอบสวนแล้ว 66 คน ทั้งนี้เฉพาะเจ้าหน้าที่กกต.ที่จงใจละทิ้งไม่จัดการเลือกตั้ง และถูกดำเนินคดีมีจำนวนมากถึง 1,451 คน ซึ่งโทษที่เกี่ยวข้องกับการขัดขวางการเลือกตั้งเป็นความผิดอุกฉกรรจ์มีทั้งโทษจำคุกและโทษปรับ รวมถึงการตัดสิทธิเลือกตั้งเป็นเวลา 5 ปีตามกฎหมายว่าด้วยการเลือกตั้งด้วย บ่ายวันนี้ ผู้อำนวยการศรส.ได้ลงนามคำร้องและได้ยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญตามบทบัญญัติมาตรา 68 ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย เพื่อขอให้วินิจฉัยว่าการชุมนุมของกปปส.ตลอดเวลามาจนถึงปัจจุบันนั้นเป็นการชุมนุมที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย ซึ่งในเรื่องนี้เคยมีผู้ยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญแล้วหลายครั้ง แต่ศรส.เห็นว่าการนำเสนอข้อมูลต่างๆ โดยเฉพาะการกระทำผิดต่างๆของแกนนำกปปส.อย่างต่อเนื่อง และต่างกรรมต่างวาระตลอดจนพยานหลักฐานต่างๆ โดยเฉพาะความเสียหายที่เกิดแก่ประเทศทั้งด้านเศรษฐกิจสังคม และความเดือดร้อนของประชาชน ที่จะเสนอต่อศาลรัฐธรรมนูญนั้นต้องครบถ้วนสมบูรณ์ ดังนั้นคำร้องที่ได้ยื่นในวันนี้จึงมีรายละเอียดอย่างครบถ้วนถึง 89 แฟ้ม แฟ้มละประมาณ 300 หน้า โดยการยื่นเรื่องต่อศาลรัฐธรรมนูญครั้งนี้ ร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุง เป็นผู้ยื่นทั้งในฐานะส่วนตัวและในฐานะผู้อำนวยการศรส.จึงประกาศมาเพื่อทราบทั่วกัน
Ladies and gentlemen, I would like to bring to your attention some latest from the CMPO meeting. The CMPO is set up by virtue of the emergency decree as a special body with the purposes of maintaining peace and order, enforcing the law, and upholding democracy. However, there are some limitations when applying the emergency decree following the civil court's ruling.
Despite such limitations, the CMPO has taken necessary steps in all dimensions to maintain peace and order. This includes raising public awareness, taking legal actions against those whose actions are against the law, particularly the obstruction of the election, and restoring the functioning of the government agencies that affected by the protesters' blockade. And roadside police today reported that a total of 364 cases involved violation of the election law, 190 of which involve all forms of the obstruction of the election, whereas 174 cases involved the election officials who failed to perform their duties. The court by far issued arrest warrants for 163 persons on these charges, and 66 persons have been prosecuted. It's also reported that 1,451 election officials are accused of negligence of duty. If convicted, violators may face severe punishment, both fine, imprisonment, and a 5-year electoral rights ban. And finally, Director of CMPO today signed into the petition requesting the Constitutional Court to consider the legality of the PDRC protest. 89 document files will be presented to the court, including concrete evidences indicating the facts that the PDRC protest is not a lawful assembly causing damages for the country in all dimensions. And that wraps up today's CMPO meeting, and the press conference will resume again tomorrow at 1 p.m. And until next time, goodbye.
ศรส.จะมีสรุปผลการประชุมให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบเป็นประจำทุกวันในเวลา 13 นาฬิกาสำหรับวันนี้ขอจบการแถลงข่าวแต่เพียงเท่านี้ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับ